สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำแหนมหมูค่ะ ซึ่งทางเหนือจะเรียกว่าจิ้นส้มนะเจ้า และแหนมก็ยังเป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มเลยค่ะ จะเอาไปทอดไข่เจียวหรือจะเอาไปย่างก็อร่อยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ ใช้หมูบดครึ่งกิโลค่ะ หนังหมู 3 ขีด กระเทียมข้าวเหนียวและเกลือเพียงเท่านี้เองค่ะ และถุงพลาสติกสำหรับห่อนะคะ สำหรับหนังหมูเมื่อนำไปต้มเสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่สะดวกที่จะต้มเองเดี๋ยวนี้มีหนังหมูสำเร็จรูปขายด้วยนะคะ แต่ถ้าเราต้มเองแบบนี้ก็จะได้รสสัมผัสที่อร่อยกว่าค่ะ ต่อไปเรามาผสมกันเลยนะคะ ใช้หมูบดครึ่งกิโลจะเป็นหมูเนื้อแดง หรือจะเป็นหมูติดมันแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตามด้วยหนังหมูที่เราหั่นไว้ค่ะ และข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วนะคะ จะนำไปล้างน้ำหรือแช่น้ำให้เม็ดข้าวเหนียวแยกออกจากกันค่ะ เวลาเราผสมจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นกระเทียมตำค่ะ ใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ซึ่งจะใช้กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ เกลือถ้าใส่มากกว่านี้ก็อาจจะทำให้เค็มได้ค่ะ หรือถ้าใส่น้อยไปอาจจะทำให้หมูเน่าได้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะสำหรับเนื้อหมูครึ่งกิโลกำลังดีเลยค่ะ สุดท้ายตัดรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ หรือถ้าใครทานผงชูรสก็สามารถใส่ได้นะคะ จากนั้นก็ใช้มือขยำเลยค่ะ นวดให้เข้ากัน ใช้เวลานวดประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ พอนวดไปเรื่อยๆจนได้ที่แล้ว เนื้อหมูเขาก็จะมีความเหนียวขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ พอเนื้อหมูเหนียวได้ที่แล้ว ปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้เลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆให้เท่ากันนะคะ ถ้านำไปชั่งก็จะได้อยู่ที่ 1 ขีดค่ะ หรือ 100 กรัมนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราทำขายเราก็จะทราบปริมาณ เพื่อที่จะคิดราคาต้นทุนได้ค่ะ และสำหรับเนื้อหมูครึ่งกิโลก็จะได้อยู่ที่ 8 ก้อนนะคะ พอปั้นเสร็จแล้วก็เตรียมใส่ถุงได้เลยค่ะ มีพริกขี้หนูด้วยนะคะที่จะต้องเตรียม สำหรับถุงพลาสติกที่นำมาใส่ขนาด 5x8 นิ้วนะคะ ใส่หมูลงไปและตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ เราจะใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมารัดทีหลังนะคะ ใส่พริกขี้หนู 2-3 เม็ด แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ต่อไปมาดูวิธีรัดหนังยางให้แน่นค่ะ ใช้มือกดไล่อากาศออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นก็หมุนหมุนแบบนี้เลยค่ะ พอหมุนแน่นแล้วก็รัดหนังยางได้เลยนะคะ รัดให้แน่นเลยค่ะ วิธีนี้แน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งค่ะ ไล่อากาศออกให้หมดนะคะ จากนั้นก็หมุนหมุนหมุนค่ะ วิธีรัดหนังยางก็ไม่ยากค่ะ ใช้มือเกี่ยวไว้แล้วก็หมุนหมุนหมุนค่ะ มัดแบบนี้แน่นแน่นอนเลยนะคะ พอห่อครบหมดแล้วก็พักไว้ประมาณ 2 วันค่ะ เพราะอากาศร้อน 2 วันก็เปรี้ยวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ 2 วัน เดี๋ยวเรามาผ่าดูนะคะ สำหรับแหนมถ้าใครไม่กินสด ก็สามารถนำไปทำกับข้าวได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียว แหนมย่าง หรือจะนำไปทำแหนมหลนก็ได้นะคะ และถ้าเป็นเมนูทางเหนือก็จะนำแหนมไปแกงผักปังอร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ เราทำเองทานเอง สะอาดและปลอดภัยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ